โอ้โหสีสันน่ากินมากๆ สีชมพูธรรมชาติ ก็จะใช้ช้อนในการขูดเปลือกอ่อนๆของเขา สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับขิงลูกเต๋าดอง สูตรทำง่ายๆ ได้ขิงสีชมพูน่าทาน ใช้เวลา 1 ชั่วโมงก็ทานได้แล้วค่ะ รสชาติ 3 รสเลยนะคะ เปรี้ยวหวานอร่อยมากๆเลย ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เตรียมน้ำสะอาด 1 กะละมัง แล้วเจ๊ปานจะใช้น้ำปูนใสนะคะ ใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน น้ำอันนี้จะเอาไว้สำหรับแช่ขิงให้กรอบอร่อยนะคะ และเราก็มาเตรียมในส่วนของขิงกันค่ะ ขิงที่จะเอามาดองเป็นขิงอ่อนแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ช้อนในการขูดเปลือกอ่อนๆของเขา ช้อนกินข้าวเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ขูดให้สะอาดเปลือกอ่อนๆเขาก็จะ มีคราบดำๆ เราก็จะขูดให้เหลือแต่เนื้อข้างในสีขาวๆนะคะ ขูดเปลือกขิงจนสะอาดแบบนี้แล้ว เราจะแช่ลงไปในน้ำที่ผสมน้ำปูนใสประมาณ 10 นาทีนะคะ แช่ล้างน้ำจนสะอาดแบบนี้แล้วนะคะ เราจะนำมาหั่น ให้ขิงเนี่ยเขามีทรงเป็นขนาดสี่เหลี่ยมลูกเต๋า หั่นแบบไหนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ นำขิงที่หั่นเต๋าใส่บรรจุลงไปในขวดโหล หรือว่าถ้วยอะไรก็ได้นะคะ ที่มีฝาปิด เจ๊ปานใช้ขิงอ่อนเนี่ยประมาณ 1 ขีดนะคะ หรือ 100 กรัม แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดประมาณครึ่งลิตร 500 กรัมนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมลงไป อันนี้น้ำร้อนเลยนะคะ น้ำตาลประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือ 1 ช้อนชา คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ น้ำดองลองชิมรสตามชอบดูก่อนนะคะ ชอบหวานชอบเค็มชอบเปรี้ยวเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเทใส่ลงไปในขิง ตอนนี้น้ำเริ่มอุ่นแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่ลงไปให้ขิงเนี่ยจมน้ำเลยนะคะ ให้ชุ่มน้ำแบบนี้เลย และเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะทำให้ขิงสีชมพูน่ากิน เราจะบีบมะนาวลงไป 1 ซีกแบบนี้ค่ะ เพิ่มรสชาติให้หอมอร่อยแล้วทำให้สี น้ำขิงเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีนะคะ ตัวขิงเขาจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู สวยงามน่ากินมากขึ้น เพื่อนๆดูสิคะเมื่อกี้บีบมะนาวแป๊บเดียว สีขิงเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพู เราก็จะ ปิดฝา แล้วใช้เวลาดอง 1 ชั่วโมงก็ทานได้แล้วนะคะ ผ่านไป 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ มาดูผลงานขิงดองของเราเลยค่ะ โอ้โห สีสันน่ากินมากๆ สีชมพูธรรมชาติจากมะนาวนะคะ หน้าตาน่ากินแบบนี้ เอาไว้กินกับข้าวต้ม กินตัดเลี่ยนปิ้งย่างนะคะ อร่อยมากเลย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมากๆ รสชาติ 3 รสเลยค่ะเพื่อนๆ ทำง่าย ส่วนขิงดองที่อยู่ในโหลนี้นะคะ เพื่อนๆเก็บเอาไว้แช่ตู้เย็น กินได้จนหมดเลยนะคะ ไม่เสียแน่นอน ขั้นตอนง่ายๆแบบนี้ เจ๊ปานขอตัวเอาขิงดองไปทานกินแก้เลี่ยนปิ้งย่างก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ